แห่งโลกโปเกมอนที่ห่างจากโลกแสนนานเหลือเกิน และมีหนึ่งหนุ่มผู้หนึ่งที่ย้ายมาจากโลกมนุษย์มาอยู่ในโลกแห่งโปเกมอน เพื่อแสวงหาสิ่งมีชีวิตที่มีนามว่านักล่าแห่งยุคโบราณนั่นเอง เส้นจะใสข้างนอกกันดีกว่า อืม อากาศแจ่มใสดีนี่
เจ้านายปี้เจ้านายปี้โอ้ย
โอ้ย
เจ้านายปี้เจ้านายปี้
โอ้ย นี่มันโปเกมอนนี่นะ ของใครเนี่ย
เจ้านายปี้ เจ้านายปี้
เฮ้ยเจ้านายปีปี
นี่ฉันอยู่นี่ย่ะแจะ
มานี่มานี่
อาจารย์นายปี้เจ้านายปี
สวัสดี้จ้าแหมหาตั้งนานแน่กลับไปเดินเล่นกันไป
โอ้ย ปี้
อยากมีโปเกมอนแบบนั้นจังบ้างเลยอะ แม่ครับ คนอื่นก็มีโปเกมอนแล้วอ่ะ ผมยังไม่มีเลยทำไมอ่ะ
ตอนนี้ลูกยังเด็กมากอยู่นะจ๊ะเอาเป็นว่าปีหน้าเนี่ยลูกก็อายุที่สามารถครอบครองโปเกมอนได้แล้วเดี๋ยวแม่เนี่ยจะพาไปเลือกโปเกมอนเองนะจ๊ะไม่แน่อาจจะมีโปเกมอนที่พ่อเคยเลี้ยงไว้ก็ได้นะลูก ลูกต้องตั้งใจเรียนก่อนนะลูกต้องสัญญากับแม่ก่อนนะจ๊ะ
สัญญาครับ ผมจะเป็นเด็กดี ผมจะตั้งใจเรียนเพื่อสิ่งที่ผมต้องการ ผมต้องเอาสิ่งนั้นมาให้ได้ ไม่ว่ายังไงก็ตาม ผมจะตั้งใจเรียน ผมจะค้นคว้าหาข้อมูลมันมาให้ได้ ผมจะสู้เพื่อแม่ให้สู้เพื่อแม่
โอ้คลิปต่อไปที่กูเสียงแหบแน่ ตอน
สวัสดีครับแม่ผมกลับมาแล้ว
โอ้ยรักของแม่เออแม่อยากให้ลูกช่วยอะไรอย่างอ่ะลูก
เอ๊จะให้ผมทำอะไรเหรอครับผม บอกมาได้เลยครับ
ศาสตราจารย์เองกำลังรอคอยลูกอยู่อ่ะลูกที่รักได้โปรดไปช่วยเขาทีนะ
โอเคได้เลยครับ เดี๋ยวผมจะไปเดี๋ยวนี้แหละ อ๋อสวัสดีครับด็อกเตอร์ โอ้สวัสดีโยชิอ๋ออัวกำลังรอเรื่องอยู่พอดีเลยนะ โอ้ดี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 ครับผม แต่ลือรู้อะไรเกี่ยวกับการวิจัยของอัวบ้างไหมล่ะ ไม่เลยฮะ ก็อย่างที่ลือรู้อะนะวันนี้มีโปเกมอนถูกขนส่งมาทั้งสามบอลเลยนะ ของวันนี้นะ โอ้ย
อ๋อ
ฮะ แต่โปเกมอนนั้นเนี่ยแต่ก่อนนั้นเนี่ยถูกสร้างขึ้นมาเพื่อให้คนนั้นเนี่ยนะใช้ในการเดินทางกับโปเกมอนนั่นเองนะลือนะ ก็เช่นเดียวกันลือไรหน้านี่แหละนะเพื่อนของลืออะไรนะรู้จักกันยังล่ะอ่ะโปเกมอนนะลือนะมันคือสิ่งที่เยี่ยมมากเลยนะเพราะว่าเธอเนี่ยสามารถครอบครองโปเกมอนได้มากมายเลยทีเดียวเลยนะ
อ๋อ ไรหน้าใครวะยังเลยฮะ
แต่ก็ได้กับโปเกมอนในนะลือนะรู้ไหมมันมีสิ่งดีก็คือเธอจะได้ประโยชน์นั่นแหละนะนะ มันอาจจะมีบางสิ่งบางอย่างที่จะทำให้โปเกมอนของเธอนั่นเนี่ยนะเติบโตหรือพัฒนาขึ้นได้นั่นเองนะลือนะแบบนี้นี่เองนะอ้วก็เลยจะให้ลือโปเกมอนหนึ่งตัวนั่นเองนะเป็นของขวัญวันเกิดนะโอเคไหมกูกูแต่ลือยังสามารถเดินไปข้างนอกกับโปเกมอนของลือได้ด้วยนะ
ดังนั้นเอง ขอบคุณครับ
เพื่อกระตุ้นว่าดูว่าโปเกมอนนั้นจะมีความรู้สึกพิเศษอย่างไรหรือผูกมิตรกับเราหรือเปล่านะ อ๋อแบบนี้นี่เองระหว่างมนุษย์กับโปเกมอนนั่นเองนะลือนะควรจะเอาไว้นะเกี่ยวกับมิตร
เตอร์